ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ ผมมีพระอยู่องค์หนึ่ง โอ้ตั้งแต่ที่ผมทำพระเนื้อเมฆสิทธิ์มาเนี่ยอะไรอะไรเกิดขึ้นกับผมหลายอย่าง ผมมีพระอยู่องค์หนึ่ง เพื่อมาเนี่ยเนื้ออะไร หลักการของผมนะพระที่ด้านหลังเป็นลาวาแบบเนี้ย ส่วนมากเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ คุณเชื่อผมไหมล่ะ นะส่วนมากพระที่หลังเป็นลาวาแบบเนี้ย มักเป็นเมฆสิทธิ์ ประหลอดไม่หลังไม่เป็นแบบนี้ครับโอ้ดูพระประหลอดให้หน่อย ประหลอดเนี่ยจะลื่นเลย หลังเนี่ยจะลื่นเลยจับเนี่ยลื่นเลยคือ ต้องบอกว่าห้องผมอะพระเยอะมากด้วยความที่พระผมเยอะมากนะผมมีทุกอย่างผมวิจัยไง
อยู่ใน
แล้วผมเป็นคนเด็กซน
ในท่าไปนี่
ผมอะมีความเชื่ออย่างหนึ่ง ว่าถ้าหลังพระเป็นลายๆแบบเนี้ย เป็นเมฆสิทธิ์ เนี่ยเวลาผมอยากได้อะไรอะ ผมหยิบได้หมดอะในห้องนี้
ผมหยิบ
เห็นไหมอันนี้คือประหลอด ลื่น ไม่เป็นลายแตกแบบนี้ ครับหลวงปู่ทวด97ปีหนึ่งกว่าก็ยังเหลือ แล้วหลวงปู่ทิมมาเอาขึ้นมาแจกคนภาคกลางเยอะนี่นะ วิธีศึกษาของผมคือแบบเนี้ย ถ้าหลังเป็นลายแบบเนี้ยเมฆพัดก็ไม่เป็นแบบนี้เมฆพัดจะย่นเป็นหนังช้าง ถ้าลายแบบเนี้ยมักเป็นเมฆสิทธิ์ เชื่อผมไหม และที่เป็นแบบนี้เพราะเป็นเมฆสิทธิ์ที่ยังไม่ปอกผิว ตลอดเป็นแบบนี้ เมฆพัด เกลี้ยงเลย นี่เมฆพัดเกลี้ยง ย่นเป็นหนังช้าง ไม่เป็นลายแบบนี้ ถ้าเป็นลายแบบนี้ บอกเลยครับเมฆสิทธิ์เห็นไหม อย่าปิดตาผมอะหลังปิดตาผมอะ ดำแบบนี้เลยวันนี้ ผมมีการเดิมพันกับเพื่อน ว่าเนี่ย เป็นเนื้ออะไร ผมบอกเนี่ยเมฆสิทธิ์ ที่แรกมันดำหมดเลย ดำหมดเลย ผมบอกเนี่ยเมฆสิทธิ์ เพื่อนๆรู้ไหมฮะ อันเนี้ย ผมขัดน้ำมะนาวเลย ผมขัดเมื่อเย็นนี่เอง ตอนเนี้ยเขียวแล้ว เพราะ พระเนื้อเมกสิทธิ์เนี่ย ถ้าไม่ปอกผิวเมกสิทธิ์มีหลายสีนะครับผมบอกเลยเมกสิทธิ์เนี่ยเพราะผมทำเมกสิทธิ์ผมถึงรู้ไง เมกสิทธิ์ถ้าไม่ปอกผิวอะ ข้างนอก ดำแบบนี้ก็มีแบบเมกพัดก็มี อ่ะ ผมจะซนหน่อยวันนี้ เดี๋ยวผมจะปอกผิวองค์นี้ต่อ ผมซนไหม ผมเชื่ออย่างพระแท้ทำยังไงก็แท้ครับ เพราะยังไงเมกสิทธิ์ก็ต้องปอกผิวอยู่แล้ว เพราะซนน่ะ เลยทำให้ผมรู้ ก็ผมเป็นคนปอกพระปิดตาผมเองอ่ะองค์เงาะถอดรูปอ่ะ ผมทำเมกสิทธิ์ผมยังรู้ว่าเมกสิทธิ์ต้องปอกก่อน ทำไมผมถึงกล้าปอกก็ผมก็ปอกพระปิดตาผมองค์นั้นนะครับองค์เงาะถอดรูปอะ ไม่ปอกเขาก็จะดำ เพื่อนๆว่าเมกสิทธิ์วัดอะไรฮะ แล้วไปดูที่ขูดแล้วเป็นยังไง ข้างล่างเขียวไหมครับ
เขียวอมเหลือง
เนี่ยใต้สีดำเขียวไหม อ่ะยังไม่สะใจมา เมกสิทธิ์อ่ะผมบอกเลยนะ ถ้าเวลาเขาแตกอ่ะข้างในเขาจะเป็นเม็ดเหมือนเม็ดประหลอดเลย เมกสิทธิ์เนี่ยคุณเชื่อไหมมีดยังกินไม่ลงเลย เลื่อยเลื่อยเลื่อยไม่ได้อ่ะ ไปดูกัน เห็นไหมฮะออกหมดนะครับพอออกเสร็จข้างล่างเขียวไหม
เขียวสวยนะ
เขียวโธ่ ผมเคยได้ยินคนบอกนะว่าเมกสิทธิ์เป็นเกล็ดอะเก๊ ใครพูดแบบเนี้ยผมบอกเลยเอาองค์เป็นล้านอะ มากระเทาะข้างดูไหมล่ะ ว่าข้างในเป็นเกล็ดสีขาวๆไหม เติมพันได้เลยเมกสิทธิ์แท้ๆเนี่ย เอาตะไบข้างข้างใน แตกเป็นผลึกสีขาวหมดอะ ไม่ใช่ให้500,000เพื่อราคาพระองค์4-5 แสนไง นะเอามาตะไบข้างดูว่าข้างในเป็นเกล็ดไหม เห็นแต่ตอนแต่งแล้วไง ถ้าพระองค์ละกี่แสนไม่รู้เมกสิทธิ์อะ200,000 300,000ก็ได้ ถ้าตะไบข้างออกมาข้างในไม่เป็นผลึกเป็นเกล็ดแบบเนี้ย เนี่ยเป็นผลึกเป็นเกล็ดๆเลย เนี่ยถ้าข้างในไม่เป็นผลึกแบบนี้
โอ้อันนี้เขียว
ผมให้500,000แต่ถ้าข้างในตะไบไว้แล้วเป็นผลึกแกผมขอพระฟรีแล้วกัน เดิมพันกับผมปะล่ะ เห็นไหม ข้างในเนี่ยพอขูดไปแล้วนะเขียวเขียวสวยเหมือนข้างนอกนี่แหละ เนี่ยใต้คือผิวเขาเนี่ยอันนี้เป็นเปลือกดำ รอยต่อยันดูดินกับผงได้ไหมแล้วคุณคิดว่าดินกับผงอะบล็อกเขาแกะ สลักเหมือน เหรียญหรือเปล่าล่ะครับ เนี่ยใบมีดแกะทองกินไม่ได้นะผมจะบอกให้
โอ้คุยของเราสวยนะ
สวยข้างในเขียว นี่ อันนี้เป็นปิดตาวัดอนงด้วยนะ มีคนบอกเนี่ยเป็นยอดปางซ่อนหา ยอดปางซ่อนหาจะมีหลุมอย่างนี้เหรอ
ยอดก็แสดงว่าหักไปดิถ้างั้นนะแล้วมาแกะหรือไง
แล้วปางซ่อนหาจะมีหลุมแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่
ว่านี่เขาน่าจะเท พอดีนะ โสธรสองหน้าเป็นปั๊มครับ อ่ะเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งผมใช้ กรรมวิธีรวดเร็วเดี๋ยวเรามาดูกันอันเนี้ยเมฆสิทธิ์หรือเปล่ามา องค์เนี้ยเมฆสิทธิ์ไหม คือคนขายพระไม่ใช่คนสร้างแต่ผมมาคุยกับคนสร้าง
หรือเงินยวง
คนสร้างเขาบอกเมฆสิทธิ์แต่เทออกมานะครับ โอ๊ตขาวก็มี ดำก็มีเหลืองก็มีแดงก็มี เขาบอกนะขาวก็มีเหลืองก็มีดำก็มีแดงก็มี นี่ผมปอกจะหมดแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้กัน ผมปอกหมดเนี่ยเห็นไหมเอาคราบดำออกจะหมดแล้ว คราบดำหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันองค์นี้ ใครอยากติดตามปิดตาองค์นี้ coming soon พรุ่งนี้ ให้ผมปอกองค์นี้ในไลฟ์เลยไหม โอ้โหเมฆพัดเขียวซะแบบนี้เลยนะ เห็นไหมฉะนั้นวิธีการ ซื้อเมฆสิทธิ์ได้ในราคาเมฆพัดคุณดูคลิปวันนี้สบาย ใครดูคลิปวันนี้คุณจะซื้อเมฆสิทธิ์ในราคาเมฆพัดได้ เดี๋ยวผมปอกส่วนหนึ่งขององค์นี้เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าเมฆสิทธิ์ หลังเป็นลาวาแบบเนี้ย เมฆสิทธิ์แน่นอนนะ มันสำคัญที่หลัง ถ้าหลังเป็นลายแบบเนี้ยลายแบบเป็นผลึกเป็นลาวาเงี้ยเมฆสิทธิ์ตัวนี้ แล้วเมฆสิทธิ์นะเวลาแตกเนี่ยเป็นเม็ดหมดแล้วครับเป็นเม็ดขาวๆเหมือนประหลอดอะเอาแบบปอกไม่ต้องหมดนะ โอเค นี่ ใครอยากได้ปิดตาองค์นี้มั้ง ใช่ ใครอยากได้องค์นี้มั้ง ที่วัดอนงครับ วัดอนง 1,000,000%เนี่ย พิมพ์ใหญ่ ผมวัดให้ดูแล้วอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมเอาแบบ รวดเร็วเลย โอ้มีกระดาษทรายไหม แป๊บนึง มีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่ผมไม่สามารถให้ดูออกไลฟ์ได้ เพราะถ้าผมให้ดูออกไลฟ์คนทำเก๊จะทำตามได้ก็ จะเป็นอันตรายต่อวงการพระครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อน ว่า อันนี้เข้าแล้วนะคือข้างนอกเนี่ยเขาเป็นคลื่นข้างในนี่เข้าถึงแล้ว แป๊บนึงเดี๋ยวผมคอดข้างให้หมดเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องคุยก่อน ว่าก่อนที่ผมจะปอกผิวเนี่ย ดูเป็นพระแท้ก่อนหรือเปล่า แม่ เดี๋ยวได้ใครขายรูปไว้หน่อยนะอ๋อ ไม่ใช่ปอกผิวมาบอกเก๊เลยคือตอนปอกเนี่ยแท้หรือเปล่าดูกันก่อน
มองเหมือนพวกพระไม่ใช่ลิขสิทธิ์อ่ะ
ตอนปอกเนี่ยดูว่าแท้หรือเปล่าก่อน เดี๋ยวผมคิดว่า ไม่น่าจะนานนะ เพื่อนๆน่าจะได้เห็น วันนี้เลยแหละครับเมฆสิทธิ์
น่าใจ
ว่าใช่หรือไม่ใช่อ่ะ น่าจะได้รู้กันวันนี้เลย เพราะถ้าเป็นเมฆสิทธิ์แท้เนี่ยสูตรแบบนี้มันกลับเลยนะโอ ผมดูก่อน ว่าเข้าไปเยอะยัง อ่ะอันนี้น่าจะกินทะลุผิวละผิวก็เป็นผื่นๆแบบนี้ นี่ผิวผื่นนี่น่าจะกินทะลุผิวไปละอีกนิดนึง สิ่งที่ผมใช้ปอกผิวอยู่เนี่ยเป็นความลับเฉพาะระหว่างช่างทำเมฆสิทธิ์กับผม ไม่สามารถนำออกไลฟ์ได้ ถ้าออกไลฟ์ได้จะมีเมฆสิทธิ์ที่เก๊ดีทันที อ่ะ หลายคนอยากรู้วิธีปอกแต่ผมไม่สามารถ จะบอกให้รู้ได้ เพราะมันเป็นความลับระหว่างผม นะ กับ ช่างที่ให้เคล็ดลับผมมาจริงๆน้ำมะนาวด่วน อ่ะนะครับเพื่อนๆมา ขั้นตอนต่อไปเข้าน้ำมะนาว ถ้าเข้าน้ำมะนาวกับเขียว ก็ใช้ได้ โหพระปิดตาเมฆสิทธิ์ตรงนี้ เลี่ยมทองนี้ต้องจะแหววผมบอกเลย เนี่ยปอกจะหมดละ มา ฉะนั้นก่อนที่ผมปอกผิวดูกันแล้วว่าแท้นะ องค์นี้ก็จะเป็นองค์ดาราครับอยู่ใน YouTube
ดูขนาดแท้
แล้วก็ใส่ลงไป นี่ฮะใส่ไปในมะนาว นี่คือการตรวจสอบเมฆสิทธิ์ว่า แท้หรือไม่ แช่น้ำมะนาว1 นาที ฉะนั้นไปเดินหาพระหล่อถ้าหลังเป็นลายๆแบบนี้ ซื้อมาขายผมได้นะ ปัญหาอยู่ตรงไหน เรารู้ว่าเป็นเมฆสิทธิ์แต่เราไปขายเซียนพระเซียนพระบอกไม่ใช่ เมฆสิทธิ์จึงถูกตีเป็นเก๊ไปเยอะ ไม่เป็นไร ของที่หลวงพ่อสร้างมาเดี๋ยวโอ๊ตบางแพเอากลับวัดเอง อันนี้ไม่ใช่พระที่ผมสร้างขึ้นนะ ถูกไหมเป็นพระที่มีอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหม ซึ่งเราก็ดูอ้าวครบเวลา อันสมควร ปอกข้างในมาเป็นไง
เขียวปี
พอปอกหมดเขียวแน่นอน ได้เวลาสมควรแล้วอ่ะพี่โอ เอาออก นะครับแล้วก็ ล้างน้ำมาให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเดี๋ยวนี้เลย ว่าจะเขียวไหม วิชาที่ผมให้ไปวันนี้คุณสามารถ หาเงินแสนได้นะครับเดินสนามพระสามารถซื้อหลักพันแล้วเอากลับมาทำให้เป็นเงินแสนได้เลยนะผมจะบอกให้ ถูกใจกดก้ายผมหน่อย เนี่ยคุณสามารถหาเงินแสนได้ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเข้าไปแบบ ถึงเนื้อหรือยังถ้าไม่ถึงอยู่ที่ผิวก็จะไม่เขียวไง อันนี้น่าจะเข้าไปทะลุถึงเนื้อแล้ว อ่ะพี่โอขอน้ำขวดแช่ให้หน่อย อ่ะนี่น้ำขวดธรรมดาเนี่ยน้ำธรรมดาเนี่ย
เปิดสติ๊กเกอร์ออกเลยไม่เห็น
ไม่เย็น โอเคอ่ะผมใส่ไปแล้วเดี๋ยวรอหลังไลฟ์เรามาดูกัน นะครับอ่ะโอเค โอเคอ่ะไลฟ์วันนี้ก็ถือว่า ผ่านพ้นไป ในอีกหนึ่งสรรพวิชา อ่ะองค์เล็กเนี่ยเขียวแล้วแน่นอน เพื่อนๆดูฮะ ปอกผิวเมื่อกี้ โอเคไหมเพื่อนๆ เขียวไหม โอ้ข้างหลังยังไม่ได้ปอกถ้าปอกมันก็เขียวเนี่ยครับ ต้องบอกว่าอันนี้ นะ ไม่ต้องยืนยัน confirm อะไรนะครับ โอ้สำหรับพระปิดตาเมฆสิทธิ์วัดอนงองค์นี้ พิมพ์เดียวกับที่อยู่ ยอด ของปางซ่อนหาใช่ไหม แคปหน้าจอไว้องค์นี้เดี๋ยวผมปอกผิวให้หมดเลย นะครับบางทีปอกยังไม่ถึงผิวไง เดี๋ยวปอกให้ถึงผิวก่อน โอ้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมฆสิทธิ์แบบที่เขาเรียกว่าส่วนผสมได้ที่ ดูนี่ครับ เป๊ะเลย อันนี้เป็นพิมพ์เดียวกับที่อยู่ ยอดช่อของปางซ่อนหา โหถ้าเป็นปิดตาวัดอนงนี่ ถ้าเป็นพิมพ์พระปิดตานี่ โอ้โห ใครอยากได้กด9มาครับ โอ้ย ต้องบอกว่าอันนี้เป็นปิดตาวัดอนง อย่างไม่ต้องสงสัย และนี่เป็นเมฆสิทธิ์ที่ กลับเร็วมาก โอ้จะปอกผิวออกหมดนี่ผมว่า จะงามงดหยดย้อยขนาดไหนเนี่ย ครับ เช่นการวิทวีอักษรกลาง ถ้าปอกออกมาหมดหรือว่าเลี่ยมทองมันแล้วจะงาม หมดจดหยดย้อยขนาดไหนนะ ต้องเท่าไหร่นะปิดตาเมฆสิทธิ์วัดอนงเนี่ย เขียวครับ แช่ได้เลยครับเขียวแน่นอนนี่ไงฮะ เนี่ยครับกำลังจะเอาไปเลี่ยมนะ เมฆสิทธิ์นี้สีแต่ละวันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา โอ้ยปิดตาเมฆสิทธิ์องค์นี้ เขาบอกว่าอยู่เป็นยอดช่อ ของปางซ่อนหาใช่ไหม แม่ยังไม่ได้ถ่ายรูปลงแอคในเฟซเลย แม่อย่างนี้เหมือนปิดตาองค์เงาะถอดรูปผมเลยเนาะ โหตอนนี้จะแบ่งได้พรุ่งนี้ดีกว่าไหม พรุ่งนี้ดีกว่าไหม นะพรุ่งนี้